ไมเคิลตีทำไม
เฮ้ยไมเคิล
มีมีดตีได้ใครแคร์อ่ะฮะ
พี่ครับ ผมอยู่ตรงรถไถอ่ะพี่มา
อ่ะฮะไม่เอาไม่เอาไม่
ไมเคิลเขา ผมเล่นแมทเทพอ่ะผมเล่นแมทเทพอ่ะผมเก่งเกิน
พี่ ผมว่าผมมิ้วเขาดี้ไหม
โอ ผมเห็นไมเคิลอยู่นะอยู่กลางอยู่ขึ้นไปบนรถ
ใคร เฮ้ย วัด เฮ้ยชุดเดียวกันเลยไมเคิล พี่ฮิวผมทีดิพี่เห็นผมไหม
อยู่
ทำพิธี
ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลย
มันตามคุณอยู่เหรอ
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้ามันมาตอนไหน เอาแล้วคุณจะระเบิดตามทำไม
อ้าวลืมดู
อ๋อคุณโยชิ
เดี๋ยว Homura
โอ้โหละเฮ้ยไมเคิลตามผม
ไปปั่นทีนึงดิมันจะได้หายติดไอ้นี่
มาดิครับ
เฮ้ยเดี๋ยว seriously
<laughs>
มาเอาด้วยมา ร่วมอุดมการณ์
ช่วยผมด้วยช่วยแอน
เราฉีกจากบ้านแนว
เฮ้ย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเฮ้ยทำไม
โอ้ย
อุ้ย
หาผม
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
อุ้ยผมเห็นเลยอะผมเห็นเลยอะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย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 
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
บ้านนี้มีกล่องไหมวะ
นกน็อกติด
ไม่มีว่ะ
วานาบีอ่ะพี่
one shot one shot one kill
อุ้ยไมเคิลใส่เกงในสีดำ
<laughs>
มันเหลือเครื่องเอ้ยนี่ไงเครื่องนี้ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเดินมานี่
ต้องเป็นคนยังไง อยู่ไหนอ่ะ
นี่นี่นี่ด้านหลังเองเนี่ย
เฮ้ยเขาอยู่กับผมเขาอยู่กับผม
โอเคดีหนุ่มโอเคดีหนุ่ม
โอ๊ย
<laughs> สู้ๆครับ
มันไม่มีอะไรเล่นเลยเหรอ
<laughs> พี่สู้ๆผมบังให้พี่ได้แค่ครั้งเดียวนะ
อ้า
อ้าว
อ้าว
วไหนบอก
ตายแล้ว
เอาคืนมา
เองปั่นไฟเองปั่นไฟ
ไหนบอกอย่าบังให้กันไง
ก็พี่โดนดึงอ่ะ
เขาตายแล้ว เขาตายแล้ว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 
ผมปั่นอยู่ผมปั่นอยู่ อ้าว
นี่ไง
เฮ้ย killer ก็อยู่
<laughs> ลมไม้เลยไหม
มันก็มาเดี๋ยวไฟ ยา เฮ้ย
เอาคืนมา เฮ้ยเฟรดดี้คนเดิมไหมเนี่ย
เฟรดดี้กูเกิล
กูเกิลเหรอ
อย่างเหี้ย
แล้วคุณเข้าไปทำไมอะ
จะได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยเข้าไปแล้วเขากลับไปแล้วเขากลับไปแล้วนะ หรือเปล่าผมไม่รู้อ่ะ เออเขากลับไปแล้วเขากลับไปแล้วเขาหาผมไม่เจอว่ะ
เฮ้ยเขาตามผมติดเลย
ผมเข้าแฟนแล้วผมเข้าแฟนแล้วผมเข้าฝันแล้วใครไม่เข้าฝันช่วยผมหน่อย
เข้าพร้อมกันหมดยกเว้นพี่เขาอะ
ใช่ คือไม่ไงถ้าเข้าฝันแล้วมันเล่นไม่สู้อ่ะมันวางเลือดแล้วมันเล่นไม่สู้
เออเล่นไม่ เล่นไม่สู้คือยังไงวะเนี่ย
มันจูงไม่ได้
ต้องพูดว่า
อ๋อ
จุกไม่ได้ เล่นไม่สู้
มันวนมาได้แค่นี้มันเล่นได้แป๊บเดียวอ่ะ
ผมว่ามุมนี้ผมโดนง่ายไปว่ะ
ปลุกหน่อยปลุกหน่อยปลุกหน่อย
เปลี่ยนมุมไหม
มันอยู่บนศาลาใกล้เนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
ใกล้ๆยังไม่มายังไม่มา
เฟรดดี้มาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วไปเลยพอ โดนหนึ่งแผลโดนหนึ่งแผลขอกวักหน่อยขอกวักหน่อย
งั้นผมไปช่วยเลยเนาะ ไอตัวแรกอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ อ๋อนี่คือเราย้ายถิ่นฐานใช่ไหม ผมไม่ปั่นดีกว่าผมอยู่ใกล้ๆเมือง
ปั่นเหอะ
ผมแต้มจะเต็มนะ
ปั่นเหอะ
มันอยู่บ้านฟ้านะบ้านเล็กอะ
โอเคโอเค
<laughs> บ้านฟ้าอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยทางเนี้ยทางเนี้ยทางเนี้ย <laughs> เพียงที่เองหันหน้าไปเลย
นี่ผมใช้กล่องละ
เออใช้กล่องดีกว่า
อ่ะ
เออ speed เป็ดปรีด
โอ้
สปีดจัด
โอ้
เอา เสร็จเลยไหม
โนวัน เสร็จเลยเสร็จเลย
ไปเปิดเครื่องไป
อ่าโอเค
คุณโอมุคุณโดนแขวนรอบเท่าไหร่แล้ว
งั้นพี่ไปรอช่วย
รอบแรกมั้ง
มีห้องวีไหมน่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ผมไปปลุกก่อนได้ไหมไม่งั้นมันเปิดเครื่องช้า
โอเคโอเคโอเคเปิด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 ไว้เปิดไว้เปิดไว้
เอ้ยบ้านเล็กไม้ปลอมนะบ้านเล็กไม้ปลอมนะ
โอเคครับคุณพับไปแล้วใช่ไหม
โอเค
พับไปแล้วผมพับไปแล้ว ผมพับตันมันตอนผมล้มอ่ะ
เดี๋ยวผมช่วยก่อนเดี๋ยวเพิ่งเปิด
มันต้องนับตอนแขวน
ใช่อันนี้เราแขวนแล้วคุณวิ่งไปตรงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาขวาขวามานี่มานี่ ตรงไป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 เลยตรงไปเลย
โอเค
เปิดเลยเปล่า
หลังบ้านใหญ่ใช่ไหม
เออใช่ครับ
เปิดเลยเปิดเลย
โอเคตรงไปเลยคุณ
เปิดเลยเปล่า
เปิดเลยครับ
เปิดเลยเปิดเลยไม่มีคนแขวนได้อยู่
เปิดแล้วนะ
คุณไปไหนคุณไปไหน คุณออกขวาหน่อยเออ
เออผมรู้
เดี๋ยวผมบล็อกทางให้เดี๋ยวผมบล็อกไม่ให้พี่เข้ามา
เฮ้ย ไหนอะ
เอ้าไม่ใช่หลังบ้านใหญ่ตรงนี้เหรอวะ
บ้านใหญ่ด้านขวาไหมอ่ะต
เอาเหรอเออด้านขวาด้านขวา
อ๋อโอเคนึกออกแล้วนึกออกแล้วนึกออกแล้ว ประ
รงที่อยู่ตอนที่ผมบอกตอนแรกอ่ะที่
เออประตูที่ผมปลุก
โอเคนึกออก
พี่มาปลุกผมอ่ะ
คุณอะ
แล้วนึกออกแล้ว
killer มันไปยัง
ปลุกความเป็นชายอ่ะ อ้าวผมยังไม่เห็นอ๋อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปลุกฮิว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 
ปลุกผมก่อนปลุกผมก่อนจะได้ฮิวเร็ว
ไม่มีไม่ปลุกพี่ปลุกพี่ปลุกก่อนพี่ปลุกก่อน
คิวแม่งเลย
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวโนวัน
พี่ปลุกเลยพี่ปลุกเลยพี่ปลุกเลย
ทำไมมันปลุกช้าจังอ่ะ
ปลุกช้าดิ
มึงตบหัวก็จบแล้ว
ยืนกวักมือครับเฮ้ยคุณ
โอ้ย
ไม่ใช่โนวัน <laughs> ไม่ให้ <laughs> ไม่ให้ออก
<laughs>